สุดท้ายทาเคชิเลยตัดสินใจหันตัวเองไปหาต้นตอของเสียง และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือข้างหลังเขาไม่มีใครอยู่เลย แต่กล้องของเขาที่มันควรจะอัดอยู่ มันกลับดับไปเองต่อหน้าต่อตาเขาเฉยเลยครับ nara dreamland ดินแดนแห่งความฝันที่ถูกลืม ย้อนความกลับไปในปี 1961 ญี่ปุ่นนะตอนนั้นกำลังอยู่ในช่วงเริ่มฟื้นฟูตัวเองหลังจากผ่านสงครามโลกมา และในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็เหมือนเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านวัฒนธรรมตะวันตกที่เริ่มเข้ามามีบทบาทในประเทศมากขึ้นด้วย โดยหนึ่งในโปรเจกต์ใหญ่ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากวัฒนธรรมทางฝั่งตะวันตกในยุคนั้นนั่นก็คือ nara dreamland หรือสวนสนุกขนาดยักษ์ในจังหวัด nara ที่มีต้นแบบมาจากดิสนีย์แลนด์ประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองครับ ซึ่งตามข้อมูลนะครับได้บอกไว้ว่าในตอนแรกทางบริษัทนิฮนดรีมแคนโกได้พยายามที่จะจับมือกับวอลต์ดิสนีย์เพื่อเปิดแฟรนไชส์ดิสนีย์แลนด์จริงๆในญี่ปุ่นขึ้นมาในเวลานั้น แต่ทว่าการเจรจามันกลับล้มเหลวลง นั่นเลยทำให้พวกเขาหันมาสร้างเวอร์ชั่นก๊อปเกรด A ขึ้นมาแทน ซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมานั่นก็คือ nara dreamland ที่มีทั้งปราสาทกลางสวนขบวนพาเหรดรถไฟเหาะหรือตัวการ์ตูนมัสคอตต่างๆ ที่มีหน้าตากับมิกกี้แบบแปลกประหลาดเนี่ยก็คือมีเหมือนกันหมดเลยครับ ทีนี้ในตอนแรกหลังจากที่สวนสนุกได้เปิดทำการขึ้นมาแล้วเนี่ยเอาจริงๆ มันก็ไม่ได้แย่นะครับ คนก็เข้ามาเที่ยวเยอะกันพอสมควรเลย โดยเฉพาะเด็กๆที่มักจะชอบสวนสนุกกันอยู่แล้วเนี่ยก็คือมากันอย่างแน่นคลักเลย แถมในณเวลานั้นเนี่ยเด็กๆที่ญี่ปุ่นก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะไปดิสนีย์แลนด์ในอเมริกาจริงๆด้วย ฉะนั้น nara dreamland แห่งนี้ก็เลยกลายเป็นไอคอนที่เปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของยุคสมัยที่ญี่ปุ่นกำลังเปิดรับโลกภายนอก และยังคงความเป็นเอกลักษณ์แบบญี่ปุ่นเอาไว้ด้วยนั่นเองครับ แต่ทว่าเวลาอันหอมหวานเนี่ยมันก็ผ่านไปอย่างรวดเร็ว เพราะเมื่อปี 1983 เนี่ยโตเกียวดิสนีย์แลนด์ของจริงก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมาด้วยคุณภาพมาตรฐานระดับโลก และสวนสนุกแห่งนี้ก็เป็นดิสนีย์แลนด์ของแท้อีกด้วย ฉะนั้นคนที่เคยเที่ยว nara dreamland เนี่ยก็เริ่มหามาเที่ยวดิสนีย์แลนด์ของแท้กันมากขึ้น แถมหลังๆเนี่ยคนก็เริ่มมักจะเปรียบเทียบระหว่างสวนสนุก 2 แห่งนี้กันมากขึ้นแล้วด้วยว่าแบบโอ้ทำไม nara dreamland มันแบบเหมือนก๊อปเหมือน low quality ยังไงอย่างนั้นเลยอ่ะมันปลอมอ่ะประมาณนั้น ซึ่งทาง nara dreamland ครับเขาก็ไม่ปล่อยให้กระแสลบมันออกมามากขนาดนี้ เขาก็ยังทำแคมเปญสู้ออกมาเยอะแยะมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งโปรเชิญชวนให้คนเข้ามามากขึ้น 2 แถม 1 3 แถม 1 อะไรอย่างเงี้ยคือมีทุกโปรเลย แต่สุดท้ายครับก็ไม่อาจต้านกระแสเอาไว้ได้ ในปี 2006 ครับหลังจากที่ยอดผู้ชมลดลงอย่างต่อเนื่องสวนสนุก nara dreamland แห่งนี้ก็ได้ปิดตัวลงไปอย่างถาวร โดยที่ไม่มีแม้แต่การแถลงข่าวใหญ่หรือพิธีอำลาใด ๆ เลยนั่นเองครับ โอ้โห เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากนะครับแต่มันก็เป็นความจริงที่เราก็ต้องยอมรับให้ได้นะทีนี้หลังจากที่ nara dreamland เนี่ยได้ปิดตัวลงไปแล้วมันก็ไม่ได้มีใครมาทำนุบำรุงหรือทำอะไรต่อเลยแล้ว nara dreamland เนี่ยก็ได้กลายเป็นเหมือนกับเมืองร้างไปในที่สุดซึ่งสภาพความร้างในสวนสนุกแห่งนี้ก็คือมันแบบน่ากลัวมากเพราะทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วจนไม่มีใครเนี่ยเก็บของหรืออะไรสักอย่างจากสวนสนุกนี้ไปเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งเครื่องเล่นก็ยังอยู่ที่เดิมบ้านผีสิงก็ไม่ได้เอา prop อะไรออกไปสักอย่างหรือแม้แต่ตุ๊กตามาสคอตบางตัวเนี่ยก็ยังคงนั่งยิ้มยิ้มแปลกๆอยู่ตามมุมร้านของที่ระลึกก็มีเช่นกันครับทีนี้พอเวลาผ่านไปเนี่ยอุปกรณ์เหล่านี้มันก็เก่าลงแล้วก็มีสนิมเกิดขึ้นมากมายสุดท้ายด้วยภาพลักษณ์ที่มันร้างบวกกับความเก่าที่มากขึ้นตรงนี้สถานที่อย่างนี้ก็เลยได้กลายเป็นเมืองร้างที่หลอนมากๆที่หนึ่งในประเทศญี่ปุ่นไปเลยนั่นเองครับทีนี้พอสวนสนุกมันได้กลายเป็นเหมือนกับเมืองหลอนๆไปแล้วเนี่ยมันก็ได้มีนักท่องเที่ยวที่ชอบแนวอะไรแบบนี้เข้ามาถ่ายรูปเข้ามาล่าท้าผีกันบ่อยมากขึ้นซึ่งในตอนแรกเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรแปลกหรือว่าอะไรน่ากลัวหรอกครับแต่ว่าหลังจากที่คนเนี่ยเริ่มแห่มาทำแนวนี้กันมากขึ้นมันก็ได้มีเรื่องราวแปลกประหลาดเกิดขึ้นมาเฉยเลยครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องเสียงโหยหวนปริศนาข้าวของขยับเองได้หรือแม้แต่การพบเจอคนปริศนาในสวนสนุกที่โผล่มาแวบเวียนไปมาแบบเป็นเงาดำๆก็มีเช่นกันครับซึ่งเอาจริงๆถ้าพูดถึงเรื่องหลอนๆในสถานที่อย่างนี้มันมีอยู่เยอะมากเลยนะแต่ถ้าเอาเรื่องที่ผมรู้สึกว่าน่ากลัวที่สุดเนี่ยผมยกให้2เรื่องด้วยกันนั่นก็คือ1เรื่องของเสียงเด็กร้องไห้ในบ้านผีสิงกับ2มาสคอตเดินได้นั่นเองเอาเป็นว่า2เรื่องนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังทั้งหมดเลยแต่ว่าทุกคนต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เสียงเด็กผู้หญิงในบ้านผีสิง สำหรับเรื่องนี้เนี่ยตามข้อมูลคือมันจะเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในปี 2013 นู่นเลยครับซึ่งณเวลานั้นครับได้มียูทูบเบอร์ชาวญี่ปุ่นสายสำรวจสถานที่รกร้างคนหนึ่งนามว่าทาเคชิเนี่ยได้เข้าไปถ่ายทำคอนเทนต์ที่ nara dreamland แห่งนี้เพียงคนเดียวโดยที่เขาเนี่ยมีไฟฉายและกล้อง GoPro ติดอกไปด้วยเท่านั้นซึ่งทาเคชิได้เล่าไว้ว่าในขณะที่เขากำลังเดินสำรวจสวนสนุกตอนประมาณสัก4 ทุ่มอยู่ได้เนี่ยเขาก็ได้พบกับเรื่องราวแปลกประหลาดมากมายไม่ว่าจะเป็นทั้งความรู้สึกที่เหมือนกับมีคนเดินตามหลังมีสายตามองจากในมุมมืดต่างๆหรือแม้กระทั่งเสียงกระซิบของคนเนี่ยที่ซุบซิบซุบซิบไปมาตลอดเวลาก็มีเช่นกันซึ่งเขาก็พยายามคิดในแง่ดีนะว่าเขาอาจจะคิดไปเองก็ได้ส่วนไอ้เสียงกระซิบนินทาอะไรเนี่ยมันก็อาจจะเป็นแบบเสียงใบไม้ที่โดนลมพัดจนสั่นแล้วทำให้เราคิดไปเองก็เป็นได้เช่นกันแต่ผมบอกเลยว่าถ้าผมอยู่ในหน้าจุดนั้นนะแค่ผมคิดผมก็ขนลุกแล้วฮะทีนี้ทาเคชิเขาก็เล่าต่อว่าหลังจากที่เขาเดินไปได้สักพักแล้วเขาก็มาถึงเป้าหมายของเขาจนได้นั่นก็คือบ้านผีสิงเก่าของ nara dreamland นั่นเองซึ่งบอกเลยว่าสภาพณตอนนี้เนี่ยคือมันทั้งเก่าทั้งผุพังแล้วก็เหมือนจะถล่มได้ตลอดเวลาเลยครับแต่ ต่อให้มันจะทรุดโทรมก็ตามมันก็ยังมีประตูที่ยังพอสามารถเปิดได้อยู่ซึ่งเขาก็ได้ใช้มือผลักเข้าไปนะผมบอกเลยว่าเสียงประตูที่มันครูดไปกับพื้นคอนกรีตเนี่ยคือมันลากยาวไปทั่วอาคารจนแบบหน้าขนลุกไปหมดเลยครับและตอนนี้ทาเคชิเนี่ยเขาก็ได้เข้ามาในบ้านผีสิงแห่งนี้แล้วและเขาก็ได้พบว่าข้างในเนี่ยยังมีโครงสร้างของหุ่นผีผีดิบและตุ๊กตาตัวใหญ่ๆแบบสวนสนุกยุค 60 อยู่เลยแต่ในสภาพตอนนี้คือมันดูผุพังจนดูน่ากลัวเกินกว่าจะเป็นบ้านผีสิงธรรมดาไปแล้วแต่ทาเคชิเนี่ยก็ไม่หยุดที่จะสำรวจต่อนะเพราะเขาคิดว่าไหนๆก็มาแล้วงั้นก็ไปให้สุดเลยละกันแต่ทว่าเรื่องราวแปลกๆมันก็ได้เกิดขึ้นหลังจากนั้นครับเมื่อเขาได้เดินเข้าไปในบ้านผีสิงประมาณสัก10 เมตรได้แล้วเนี่ยจู่ๆกล้องของเขาก็เริ่มดับเองแบบไม่มีสาเหตุขึ้นมาซึ่งทาเคชิที่เห็นแบบนั้นเนี่ยเขาก็เลยลองถอดแบตเตอรี่ออกมาเพื่อตรวจเช็คดูแล้วก็ได้มีการตรวจสอบอุปกรณ์อื่นๆเพิ่มเติมด้วยแต่ทว่าพอเขาเช็คแล้วเขาก็พบว่าอุปกรณ์ทุกอย่างอ่ะมันปกติหมดเลยทีนี้ทาเคชิก็เลยลองถ่ายใหม่ดูอีกครั้งและครั้งนี้กล้องมันก็กลับมาติดแล้วด้วยแต่พอเขาถ่ายไปได้แค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละกล้องเขาก็ดับอีกแล้วครับตอนนี้ทาเคชิเนี่ยเริ่มรู้สึกไม่ปกติแล้วครับและคิดว่าควรจะเดินย้อนกลับไปได้แล้วแต่ในจังหวะที่เขาหันกลับไปและจะเดินออกไปอยู่นั้นจู่ๆ เขาก็ได้ยินเสียงเด็กพูดว่า
お兄ちゃん一緒に遊ぼうよ。
ซึ่งประโยคนี้นะครับถ้าแปลเป็นไทยได้ก็คือพี่ชายจ๋ามาเล่นด้วยกันเถอะ โอ้โห ผมเล่าไปผมขนลุกไปคุณผู้ชมคือภาพแม่งลันเข้ามาในหัวผมแล้วตอนนี้ผมขนลุกซู่เลยครับซึ่งตอนนี้เนี่ยทาเคชิก็ได้ยินเหมือนกับเสียงผู้หญิงอ่ะมาจากทางด้านหลังของเขาในขณะที่เขาอ่ะเข้ามาในสถานที่นี้เพียงคนเดียวครับและจากเหตุการณ์ที่ว่านี้นะครับมันเลยทำให้เขาหยุดชะงักแต่ด้วยความที่ทาเคชิไม่ได้เชื่อเรื่องผีอะไรมากขนาดนั้นเขาก็เลยไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เขาได้ยินเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องจริงหรือเป็นสิ่งที่เขาคิดไปเองหรือหูฝาดไปเองกันแน่สุดท้ายทาเคชิเลยตัดสินใจหันตัวเองไปหาต้นตอของเสียงพร้อมกับกล้องและสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือข้างหลังของเขาไม่มีใครอยู่เลยแต่กล้องของเขามันได้ดับไปเองในจังหวะที่เขาหันมาเฉยเลยครับโอ้โหตายครับกูตายพอดีช็อตนี้คือเป็นผมผมไม่อยู่เลยนะฮะผมวิ่งแล้วครับคุณผู้ชมแต่ด้วยความที่ทาเคชิมันเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรไงเขาก็เลยลองเดินกลับเข้าไปเช็คในจุดนั้นอีกครั้งหนึ่งแต่ทว่าจู่ๆกล้องมันก็ดันติดขึ้นมาเองอีกครั้งหนึ่งแล้วโอ้โหงงกันไปใหญ่เลยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ความผิดปกติของเทคโนโลยีตรงนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นกับเขาแบบนี้มาก่อนเลยสุดท้ายทาเคชิเลยตัดสินใจที่จะออกจากพื้นที่อย่างนี้แล้วแต่ว่าหลังจากที่เขากำลังจะออกจากบ้านผีสิงนี้ในจุดเดิมที่เขาได้ยินเสียงในตอนแรกเขากลับได้ยินเสียงนั่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ
お兄ちゃん一緒にいてまだ帰らないで。
ซึ่งประโยคนี้นะครับก็จะแปลได้ประมาณว่าพี่ชายจ๋าอยู่กับหนูก่อนอย่าเพิ่งไปเลยอย่าเพิ่งกลับเลยโอ้โห เท่านั้นเลยครับทาเคชิใส่เกียร์หมาสับตีนแตกวิ่งออกจากบ้านผีสิงนั่นทันทีเลยฮะแต่เรื่องราวนั้นนะมันก็ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ทาเคชิยังเล่าต่ออีกว่าในขณะที่เขากำลังวิ่งออกมาอยู่นั้นเขาได้ยินเสียงฝีเท้าวิ่งตามหลังเขามาติดๆแถมหางตาเขาก็เหมือนเห็นเด็กตัวเล็กๆเป็นเงาสีขาวๆเลยนะวิ่งตามเขาไปอีกด้วยซึ่งเขาก็ไม่กล้าหันกลับไปมองนะเพราะตอนนี้คือเขากลัวมากแต่พอเขาวิ่งมาได้สักพักนึงเนี่ยเขาก็หลุดพ้นมาจากอาคารตรงนั้นได้เสียงก็ค่อยๆเงียบลงและทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกตินั่นเองครับซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยก็ได้ทำให้ทาเคชิเริ่มเชื่อเรื่องผีสิงขึ้นมาบ้างแล้วแต่ด้วยความชัวร์เขาเลยอยากจะเช็ค footage ดูหน่อยว่าไอสิ่งที่เขาเจอมามันคืออะไรกันแน่มันมีอะไรถ่ายติดมาบ้างหรือเปล่าแต่ทว่าพอเขามาเช็คไฟล์ในคลิปดูแล้วปรากฏว่าไฟล์ทุกไฟล์ที่ถ่ายไว้ทั้งหมดมัน crash หรือพังหมดเลยฮะซึ่งในตอนแรกเขาก็คิดว่ามันคงจะเป็นเพราะกล้องที่มันติดๆดับๆมันเลยทำให้ไฟล์มันเสียเขาก็เลยลองกู้ไฟล์วิดีโอดูแต่พอเขากู้ไฟล์วิดีโอมาได้ปรากฏว่าไฟล์ที่มีอยู่ทั้งหมดนะตอนนั้นคือไฟล์มันหายไปหมดเลยราวกับว่าทาเคชิไม่เคยเดินเข้าไปในบ้านผีสิงหลังนั้นเลยครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรแต่เรื่องนี้ก็ได้เป็นปริศนาแล้วก็เป็นเรื่องเล่าที่หลายคนยืนยันเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นหนึ่งในตำนานที่หลอนที่สุดใน nara dreamland แห่งนี้เลยนั่นเองครับ มาสคอตเดินได้ ในปี 2015 ก่อนที่ nara dreamland จะถูกยุบทิ้งเนี่ยคือมันได้มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งครับประมาณสัก 4 คนเนี่ยได้เข้าไปใน nara dreamland แห่งนี้แล้วก็พบเจอกับเหตุการณ์ประหลาดๆมากมายโดยเหตุการณ์แรกเริ่มต้นเนี่ยมันจะมาจากเรียวตะฮะหนึ่งในวัยรุ่นทั้ง 4 เขาได้เล่าไว้ว่าในวันที่พวกเขาเข้าไป nara dreamland เนี่ยวันนั้นน่าจะเป็นช่วงเย็นๆเกือบค่ำๆของฤดูใบไม้ร่วงซึ่งอากาศก็จะเย็นนะแต่ก็ไม่ได้ถึงกับหนาวมากแต่ทีนี้พอพวกเขาได้เข้าไป nara dreamland โดยปีนผ่านรั้วที่แอบมีช่องโหว่อยู่ด้านหลังเขาก็พบว่าจู่ๆบรรยากาศพื้นที่อย่างนี้มันก็เริ่มเปลี่ยนไปครับแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้พวกเขากลัวเลยแม้แต่น้อยและพวกเขาก็มีเป้าหมายที่จะไปในสถานที่แห่งนี้ด้วยโดยเป้าหมายที่ว่านั่นมันก็คือรถไฟเหาะเก่าที่เป็นจุดแลนด์มาร์คของสถานที่แห่งนี้นั่นเองครับแต่ทว่าหลังจากที่เรียวตะและเพื่อนๆครับได้มาถึงยังลานกิจกรรมแล้วปรากฏว่าพวกเขาก็ได้เจอกับสิ่งที่ไม่คาดคิดเข้าซึ่งมันก็คือหุ่นมัสคอตตัวใหญ่สีซีดตรงบริเวณเวทีแสดงกลางแจ้งซึ่งในตอนแรกพวกเขาก็คิดว่ามันอาจจะเป็นพ็อปเก่าหรือคนที่มาก่อนหน้านี้เอามาวางและตั้งแกล้งไว้ก็เป็นได้แต่พอเรียวตะส่องไฟฉายเข้าไปในมัสคอตตัวนั้นให้มันเห็นชัดๆเนี่ยสิ่งที่แปลกก็คือหุ่นตัวนั้นมันไม่ได้อยู่กับที่ครับแต่มัน ค่อยๆขยับอย่างช้าๆครับ ขนลุกเลยครับตอนนั้นครับทุกคนคิดว่าคงจะเป็นยูทูบเบอร์อีกกลุ่มหรือไม่ก็คนบ้าๆบอๆที่เข้ามาก่อนหน้านี้ชัวร์ๆแต่แล้วครับยังไม่ทันคิดอะไรต่อหุ่นนั่นก็เริ่มขยับเร็วขึ้นเร็วขึ้นสุดท้ายมันก็วิ่งหนีพวกเขาหายเข้าไปในเงามืดของอาคารหลังเวทีซะอย่างนั้นเลยครับซึ่งทางเรียวตะและเพื่อนๆเห็นแบบนั้นเนี่ยก็เลยรีบตามมาดูเพราะอยากรู้ว่าใครอยู่ในหุ่นนั้นกันแน่แต่พอพวกเขาเนี่ยมาถึงบริเวณที่ว่านั่นแล้วเขากลับไม่พบอะไรเลยนอกจากห้องเก็บของเก่าๆแคบๆที่ไม่ได้มีของอะไรสักชิ้นซึ่งห้องแห่งนี้ไม่มีรูให้มุดออกหรือไม่มีทางออกเลยแล้ว ไอหุ่นตัวนั้นมันหายไปไหนล่ะ ทีนี้ด้วยความสงสัยทั้ง 4 คนก็เลยลองส่องไฟฉายหาทั่วบริเวณดู แต่ว่าพวกเขาก็ไม่พบอะไรเลยครับ และที่หลอนกว่านั้นคือบริเวณพื้นปูนที่มีฝุ่นเกาะหนาเกลอะตรงนี้เนี่ย มันก็ยังไม่มีรอยเท้าหรือรอยเดิน หรือรอยแบบคนที่มันวิ่งผ่านตรงจุดนี้อีกด้วย ซึ่งตรงนี้ก็ได้สร้างความงงงวยให้กับทั้งแก๊งเป็นอย่างมาก เพราะพวกเขาทั้ง 4 คนเนี่ยเห็นกับตาเลยว่าไอหุ่นตัวเนี้ยมันวิ่งเข้ามาในจุดนี้แท้ๆแต่ทำไมมันไม่มีหลักฐานอะไรสักอย่างเลยล่ะ สุดท้ายครับทั้งหมดเนี่ยเริ่มกลัวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น พวกเขาก็เลยออกจากสวนสนุกแห่งนี้ทันทีเลยนั่นเองครับ โอ้โห เรื่องราวนี้หลอนมากเลยครับคุณผู้ชม แต่ผมบอกเลยว่าเรื่องราวนี้มันยังไม่จบเพียงเท่านี้นะ มันจะมีต่ออีกนิดนึงครับ เพราะว่าหลังจากที่วัยรุ่นทั้ง 4 คนเนี่ยได้ออกมาจากสวนสนุกแห่งนี้แล้ว ในวันถัดมาฮะเรียวตะก็ได้ลอง search ข้อมูลเกี่ยวกับตุ๊กตามาสคอตใน nara dreamland แห่งนี้ดู แล้วปรากฏว่าเขาก็พบกระทู้เก่ากระทู้หนึ่งบนเว็บบอร์ดญี่ปุ่นที่พูดถึงเรื่องนี้อยู่ด้วยว่าหุ่นมาสคอตตัวใหญ่นั่นคือหุ่นที่เคยถูกใช้ในโชว์เด็กเมื่อหลายสิบปีก่อน และอย่าไปเล่นกับมันในตอนกลางคืนเป็นอันขาด เพราะมันไม่ใช่ของเล่นอีกต่อไปแล้วครับ และนั่นครับเลยทำให้เรียวตะรู้ได้ทันทีเลยว่ามาสคอตตัวนั้นต้องไม่ใช่คนอย่างแน่นอน หลังจากนั้นเรียวตะและเพื่อนๆก็ไม่เคยย่ำกรายเข้ามาใน nara dreamland แห่งนี้อีกเลยครับ และนี่นะครับก็คือเรื่องราวทั้งหมดของสวนสนุกในญี่ปุ่นที่อดีตเคยเป็นเหมือนกับดิสนีย์แลนด์รุ่นแรกในฉบับของคนญี่ปุ่น และเรื่องราวหลอนๆที่เกิดขึ้นในสถานที่แห่งนี้ที่ผมรวบรวมมาในวันนี้นั่นเองฮะเป็นยังไงกันบ้างชอบกันไหมครับถ้าชอบก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปหน่อยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดวันนี้คำพูดคำจาใดไม่สุภาพหรือข้อมูลตัวไหนผิดพลาดประการใดผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยถ้ารักกันชอบกันก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยและเจอคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไปได้นะครับเอาเป็นว่าวันนี้ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ